สวัสดีค่ะ เราต่อเนาะ บางคนอะคือกินเหล้าแล้วค่อยเล่าตอนท้ายดีกว่าเนาะ อ่ะ EP ก่อนแล้วกัน อาริ 6/6อ่ะ อาริโอ้ขอคืนดีเหรอคะ มันไม่อาย เฮ้ยคนละคนเปล่า ขอคืนดี มาขอคืนดีอยาก ปรับสมดุล หรือ ขอโทษเรื่องที่ มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง ขอโทษนะเธอที่เราไปแนบเนื้อกับใครมาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ ขอโทษนะที่เราเอา disease มาให้เธออะไรเงี้ยนะ รู้จัก disease ใช่ไหม disease ก็คือ เชื้อ ติดเชื้อ อ่ะ ก็โรคทางเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็จะ disease หรือ แบบติดเชื้ออะไรเงี้ย เราไม่อยากพูดคำนั้นไง เปรียบเทียบสมมตินะ ขอคืนดีโทษนะ ที่ เรามีบุคคลอื่น มีรักซ้อนแบบ ที่เราแบบเลือกไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะเราชอบทั้งคู่อะไรเงี้ยเราทั้งคู่ชอบทั้งคู่อะไรเงี้ยเรา balance ตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหรอ เราแบบขอกลับมาคืนดีกันแล้วแบบ เราจะมา balance ชีวิตให้เราทั้งคู่แบบ มันสมดุลกันนะอะไรเงี้ยให้ชีวิตสมดุลแล้วก็เราจะดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยนะดูแล take care เธออะไรเงี้ย เดี๋ยวดูกัน คนใหม่เอ้ย คนเก่า คนเก่าแหละ อยากเปลี่ยนแปลงอยากทำให้มันดีขึ้น ใช้ได้แล้วดูปีกสิเริ่มมาเริ่มเลย เปลี่ยนแปลงความคือความคิดเขานะ คือ ความคิด ที่เขาคิดนะคือแบบ คือเอ้ยอยากทำสิ่งดีๆให้เธออะไรเงี้ยนะ หรืออยากทำสิ่งดีๆให้คุณอะไรเงี้ยนะได้ไหมอะไรเงี้ย เริ่มใหม่ได้ไหมแบบเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะปรับปรุงปรับปรุงแก้ไขอะไรเงี้ย นะได้ไหมอะไรเงี้ย ผู้หญิงเหรอ no สน no care ดูดิ หันหลังให้ตั้งแต่ต้นแล้วไม่มองไม่มองไม่สน เนี่ยแหละก็ นี่คือเนี่ยเหรอ เนี่ยค่ะ strength ไม่สนนะเห็นไหมหันหลังอยู่หันหน้าหักหน้าออกหักหลังให้ไม่สนไม่พูดไม่จา stop ไปนะคะ